หากย้อนไปสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก่อน เรื่องของการตามหาสิ่งมีชีวิตนอกโลก คงดูเหมือนเป็นเพียงเรื่องฝันเฟื่อง เป็นคำถามที่ไม่มีวันหาคำตอบพบ แต่ณวันนี้ นักดาราศาสตร์หลายคนไม่ได้ถามอีกต่อไปแล้วว่า มีสิ่งมีชีวิตอยู่ที่อื่นในจักรวาลหรือไม่ แต่คือเมื่อไหร่เราจะพบมัน การตรวจจับสัญญาณชีวิตบนดาวต่างๆ ไม่ว่าจะที่อยู่ในระบบสุริยะ หรือที่อยู่ไกลออกไป ล้วนเป็นสัญญาณอันดีในมุมของนักดาราศาสตร์หลายคนว่า การค้นพบสิ่งมีชีวิตนอกโลกอาจเป็นไปได้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เมื่อเร็วๆนี้ กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บขององค์กรนาซาตรวจพบสัญญาณหรือสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะของเรา และยังมีภารกิจอีกมากที่กำลังดำเนินการอยู่ หรือกำลังจะเริ่มต้น เพื่อการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่จะยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล ศาสตราจารย์แคทเธอรีนเฮแมน นักดาราศาสตร์สกอตแลนด์กล่าวว่า เราอาศัยอยู่ในจักรวาลที่ไม่มีที่สิ้นสุด พร้อมด้วยดวงดาวและดาวเคราะห์นับอนันต์ ซึ่งเป็นที่แน่นอนว่าเราไม่สามารถเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่มีภูมิปัญญาเพียงชนิดเดียวในจักรวาลนี้ได้ ขณะนี้เรามีเทคโนโลยีและความสามารถในการตอบคำถามว่าเราอยู่คนเดียวในจักรวาลหรือไม่ กล้องโทรทัศน์สามารถวิเคราะห์ชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดาวฤกษ์เพื่อหาองค์ประกอบทางเคมีที่สามารถสร้างขึ้นได้จากสิ่งมีชีวิตเท่านั้น เช่นเมื่อเร็วๆนี้ เจมส์เว็บค้นพบโมเลกุลที่เรียกว่าไดเมทิลซัลไฟด์บนดาวเคราะห์ เค สองสิบแปด บี ซึ่งโมเลกุลชนิดนี้ปกติบนโลกจะถูกผลิตโดยสิ่งมีชีวิตเท่านั้น หากข้อบ่งชี้ดังกล่าวได้รับการยืนยัน มันจะเปลี่ยนวิธีคิดของเราเกี่ยวกับการค้นหาชีวิตไปอย่างสิ้นเชิง ถ้าเราพบสัญญาณของสิ่งมีชีวิตบนดาวดวงแรกที่เราศึกษา มันจะเพิ่มความเป็นไปได้ที่สิ่งมีชีวิตจะมีอยู่ทั่วไปในจักรวาล ดาวเคราะห์ เค สองหนึ่งแปด บี นั้น มีตำแหน่งที่นักดาราศาสตร์เรียกว่า โซนโกลดิล็อก คือดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดาวฤกษ์อย่างเหมาะสม อุณหภูมิพื้นผิวจะไม่ร้อนเกินไปหรือเย็นเกินไป และเหมาะสมที่จะมีน้ำ ซึ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิต แม้ว่าพวกเขาจะไม่พบสัญญาณชีวิตบน เค สองหนึ่งแปด บี แต่ทีมวิจัยก็มีดาวเคราะห์โกลดิล็อกอีกสิบดวง อยู่ในรายการที่จะศึกษา และอาจมีอีกหลายดวงหลังจากนั้น ทั้งนี้ แม้เจมส์เว็บจะได้ชื่อว่าเป็นกล้องโทรทัศน์อวกาศที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ แต่มันก็มีขีดจำกัด เพราะมันจะไม่สามารถตรวจจับดาวเคราะห์ไกลๆที่มีขนาดเล็กเท่ากับโลก หรืออยู่ใกล้กับดาวฤกษ์เกินไปได้ เนื่องจากมีแสงสะท้อน ในขณะที่นักดาราศาสตร์บางกลุ่มโฟกัสที่ดาวเคราะห์ซึ่งอยู่ไกลออกไป บางกลุ่มก็จำกัดการค้นหาของพวกเขาไว้ที่ดาวในระบบสุริยะของเราเอง ดาวที่เป็นไปได้มากที่สุดสำหรับชีวิตคือยูโรปา หนึ่งในดวงจันทร์น้ำแข็งของดาวพฤหัสบดี ซึ่งมีมหาสมุทรอยู่ใต้พื้นน้ำแข็ง และล่าสุดเจมส์เว็บเพิ่งตรวจพบคาร์บอน องค์ประกอบของชีวิตบนพื้นผิวของยูโรปา หัวหน้านักวิทยาศาสตร์ของคณะศึกษา ดวงจันทร์ยูโรปาบอกว่า คงจะน่าแปลกใจถ้าบนดวงจันทร์น้ำแข็งดวงใดดวงหนึ่งของดาวพฤหัสไม่มีชีวิตอยู่ ในส่วนของเพื่อนบ้านเราอย่างดาวอังคารเอง แม้ปัจจุบันจะมีสภาวะที่ไม่เอื้ออำนวยต่อสิ่งมีชีวิตมากเกินไป แต่นักดาราศาสตร์เชื่อว่า ครั้งหนึ่งดาวเคราะห์สีแดงดวงนี้เคยเขียวชอุ่ม มีชั้นบรรยากาศและมหาสมุทรและสามารถดำรงชีวิตได้ ขณะนี้ยานสำรวจ Perseverance ของนาซากำลังเก็บตัวอย่างจากปล่องภูเขาไฟ ที่เชื่อกันว่าเคยเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำโบราณ และจะนำหินเหล่านั้นมายังโลกเพื่อวิเคราะห์หาไมโครฟอสซิลของสิ่งมีชีวิต นอกเหนือจากการมุ่งหน้าออกไปตามหาสิ่งมีชีวิตในจักรวาลอันไกลโพ้นแล้ว ก็มีนักวิทยาศาสตร์บางกลุ่ม ที่เฝ้ารอคอยการติดต่อจากสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากต่างดาวเช่นกัน เช่นภารกิจค้นหาสัญญาณวิทยุจากมนุษย์ต่างดาวของสถาบันเซติ แต่ที่ผ่านมา เนื่องจากจักรวาลกว้างใหญ่ไพศาลเกินไป การค้นหาสัญญาณของพวกเขาจึงเป็นแบบสุ่ม แต่ด้วยความสามารถของกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บในการระบุพื้นที่ที่มีแนวโน้มว่าจะมีอารยธรรมต่างดาวมากที่สุด จะช่วยให้เซติสามารถมุ่งการค้นหาไปที่ตรงนั้นได้ และอาจช่วยให้การค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกเข้าใกล้ความจริงยิ่งขึ้น หลายสิบปีก่อน เราคงไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้เห็นข้อมูลอย่างชัดเจนว่า มีดาวดวงอื่นที่มีสภาวะเอื้อต่อการดำรงชีวิต มีดาวที่มีน้ำ ดาวที่องค์ประกอบทางเคมีคล้ายโลก และด้วยเทคโนโลยีที่จะก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆ ก็เป็นไปได้ว่าในชั่วชีวิตนี้ของเรา เราอาจได้รับทราบถึงการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตนอกโลกกับตาตัวเอง